สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสาธิตการใส่ปุ๋ยโชบุ ว่าเห็นผลยังไง นี่ต้น ประมาณอายุประมาณ 1 ปีครึ่ง ก่อนยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนี่ใบก็เหลืองครับ ผมจะมาสาธิตดูว่า ปุ๋ยนี้เห็นผลไหมครับ มาลองใส่ดูว่า จะเป็นยังไงครับ ปุ๋ยโชบุครับ ปุ๋ยโชบุครับ ของแท้ครับ ขี้ไก่อัดเม็ดจากญี่ปุ่น 100% ครับ ใส่ไม่ต้องเยอะครับ นิดเดียวพอครับ เพราะว่าไม่เหมือนกับปุ๋ยเคมีตัวอื่นๆ ถ้าใส่เยอะก็ดินจะเค็มจะเปรี้ยว ใบก็จะโทรม แต่ปุ๋ยโชบุใส่นิดเดียวก็พอ ผลจะเป็นยังไงครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ แค่นี้ก่อนครับ อีก 1 เดือนผมจะมาถ่ายใหม่ว่า ผลที่ออกมาจะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ ครับ อีกหนึ่งคลิปประมาณ 1 เดือนถัดมาครับ ผมถ่ายไว้ เก็บไว้ ยอดก็ออกดีแตกดีครับ ขึ้นเป็นพุ่มเลยครับ ลำต้นก็สมบูรณ์ ใบที่เหลือง หญ้าก็ขึ้นรกเต็มเลยประมาณ 1 เดือนครับ ครับ ครับ ผมก็บอกว่าปุ๋ยนี่ดีจริงๆ ครับ ท่านพี่น้องจะทดลองใช้ดูก็สามารถติดต่อกับบริษัทโดยตรงได้ครับ การันตีเลยว่าของดีจริงๆ ครับ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ